นะครับคนที่มีศรัทธาตั้งใจมา
ไป
นะครับสาธุบุญด้วยทุกสายบุญนะครับสำหรับด้านนอกนะครับด้านนอก นะฮะคุณแม
คนเยอะมากค่ะคนเยอะ
่ คุณพ่อที่มีอายุแล้วนะครับเอาเก้าอี้มานั่งเลยนะครับแต่หลบฝนด้วยนะครับฝนกำลังมา ฝนกำลังมานะครับ ถ้าท่านใดสาธุดังจะได้รับนับเงินล้านนะ
สาธุ
ถ้าคนไหนเงียบเงียบเนี่ยโอ้ยสุยแล้วสุยอีกบ่ถือจักเทือ นะครับเห็นปู่แล้วสาธุดังๆเด้อแม่เด้อ ได้นับเงินล้านเรานับไม่ไหวก็ให้ลูกหลานนับเอาอยู่บ่แม่ เออเอาอยู่เอาเงินล้าน อยากได้อยู่ <laughs> เอาใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
คนมารอ กราบ
ปู่กำลังมา
หลวงปู่เยอะมากค่ะคนเยอะมากที่วัด หมื่นหินนะคะที่วัดหมื่นหิน